สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ ความรักของคนโสดประจำเดือนตุลาคมค่ะ Single Love Reading for October ค่ะ ขอให้เป็นคำแนะนำที่ดีที่เอาไปปรับประยุกต์ได้ในแต่ละผู้ชมค่ะ แต่พลังงานเป็นเพียงแค่กระแสจริงๆค่ะ ทุกๆอย่างที่ไพ่กำลังจะปรากฏขึ้นมาให้อ่าน อาจจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วยังไม่เกิดขึ้นหรือว่าเป็นอยู่ในณปัจจุบันได้เช่นเดียวกันค่ะ ใครที่รู้สึกว่านี่ไม่ใช่สารของเรา ฝากทิ้งข้อความนี้เอาไว้ให้ได้เจอกับเจ้าของค่ะ ส่วนตัวเราจะไปดูคลิปย้อนหลังอื่นๆ หรือในอนาคตข้างหน้าค่อยมาดูคลิปนี้ไม่แปลกเลยค่ะ เนื่องจากว่าพลังงานมันมีความเฉพาะเจาะจงในแต่ละบุคคลที่ได้มารับฟังจริงๆ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้ เนื่องจากว่าเป็นการขอพลังงานแบบ general reading หรืองานอ่านทั่วไปที่หยิบพลังงานของใครลงมาก็ไม่รู้อะค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามันมีใช่แล้วมันมีไม่ใช่ มันไม่ใช่เหมือนกันแบบว่า อุ้ยเรามาคอนเน็กกันตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ป่านใช้ Healing Light Tarot ค่ะ Single Love Reading for October ค่ะ สามใบแรกที่ได้ค่ะ เป็น Nine of Wands Queen of Wands แล้วก็ Three of Cups ความน่าแปลกใจคือสำหรับผู้ชมที่ฟังคลิปนี้อยู่แล้วเป็นพลังงานฝั่งผู้หญิงเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ได้เนาะ พลังงาน Queen of Wands ค่อนข้างเด่น พลังงานของ Feminine Energy อะค่ะ พลังงานเพศหญิง แต่ว่ามันไม่จำเป็นจะต้องแบบ พูดถึงผู้หญิงแปลว่ามันคือแค่เพศหญิงอะไรอย่างเงี้ยเนาะจริงๆ มันแค่เป็นพลังงานหลักสำหรับงานอ่านนี้ป่ามีความรู้สึกว่าผู้ชมที่มีพลังงานฝั่งผู้หญิงสูงกว่า มักจะเป็นคนที่แบกความรู้สึกหรือแบกความสุข ของเรื่องของคู่เรื่องของความสัมพันธ์เอาไว้ด้วยตัวเราเองมากกว่าพลังงานอีกฝั่งหนึ่ง ถ้ามันพูดว่าคู่ความสัมพันธ์ที่ดีมันถูกประกอบไปด้วยพลังงานสองด้านนั่นก็คือ masculine ครึ่งหนึ่งหรือพลังงานเพศชายครึ่งหนึ่ง feminine energy พลังงานเพศหญิงอีกครึ่งหนึ่ง ในเดือนนี้สำหรับใครที่อาจจะแอบมีคนที่เราเล็งเอาไว้อยู่แล้ว หรือเราก็รู้ตัวแหละว่าเราคิดถึงใครอยู่แต่เรายังมาดูคลิปนี้หรือต่อให้เป็นคนโสดจริงๆแต่มันแวบถึงความพยายามที่อยากจะสร้างให้เกิดความสัมพันธ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับใครบางคน หรืออยากจะให้ตัวเราเองมีความสุขมากขึ้น จากความพยายามสู้ในเรื่องของความรัก ความพยายามสู้ในเรื่องของความสัมพันธ์ นี้มาสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ มันอาจจะต่อยอดมาจากเดือนที่แล้วที่เราอาจจะได้เจอกับใครผ่านจากกลุ่มเพื่อน ผ่านจากเรื่องราวที่มันสนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็นไปเจอกันเหมือนแบบตามงานสังสรรค์หรือว่า เพื่อนแนะนำให้เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามีความพยายามอยากจะทำความรู้จักกับเขาอยู่ แล้วเราเป็นเราเองฝั่งผู้หญิง ฝั่งพลังงานผู้หญิงเองที่ใช้ความพยายามอย่างหนักมาก เพื่ออยากจะรู้ว่าเขาจะตอบโจทย์ความสุขของเราไหม เพื่ออยากจะให้เขารู้ว่า เอาเข้าจริงเรายังมีความรู้สึกว่าเขาตอบโจทย์ความสุขทางด้านความสัมพันธ์ หรือความสุขทางใจทางด้านความรักของเราอยู่ แต่การสู้อยู่คนเดียวด้วยการที่พยายาม ทำนู่นทำนี่ให้กับเขา พยายามเหมือนแบกความสัมพันธ์นี้ พยายามสร้างความสุขให้ได้กับเรื่องคู่คนนี้ มันอาจจะทำให้เราเหนื่อยเกินไป มันอาจจะทำให้เราเริ่มมาท้อในช่วงเดือนนี้ ปลายปลายเดือนนี้ว่าแบบเหมือนก็คุยอยู่คนเดียวเลย เหมือนก็เป็นคนทักอยู่คนเดียว เหมือนก็เป็นคนสร้างความสนุกสนานให้กับ ความสัมพันธ์นี้อยู่คนเดียวเลย แล้วมันเลยทำให้เราอัดอั้นตันใจอยากจะรู้ว่าเขาหรือพลังงานอีก ฝั่งหนึ่งอะคิดเหมือนกับเราหรือเปล่า แล้วเราไม่กล้าถาม แล้วเราไม่กล้าที่จะพูดกับเขาตรงๆอะเราใช้วิธีการสังเกตการหรือใช้วิธีการเหมือนอย่างเช่นที่ว่าลองไม่ทักกลับไปเด้ ลองไม่สร้างความสุขหรือไม่ทำให้แบบ มันอยู่ในทิศทางที่มันปกติอย่างแบบคนไม่คิดมากคนนึงจะทำก็คือแบบอยากทักก็ทักไม่อยากทักก็ไม่ทักอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นเหมือนมีแพทเทิร์นของการ เล่นเกมอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมาซึ่งก็จะยิ่งทำให้เราเหนื่อยขึ้นในอนาคตข้างหน้าเช่นเดียวกันค่ะบางทีเราอาจจะกำลังอยากรู้อยู่ว่าเราเป็นคนเดียวที่เขาคุยอยู่ด้วยไหมเราเป็นคนเดียวที่ เขา รู้สึก อย่างที่เรารู้สึกไหม ไอความพยายามอยากจะรู้ว่าอย่างเงี้ยมันก็เลยยิ่งทำให้เราเหนื่อย ไปด้วยจริงๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะต่อมาเป็นสามไม้เท้าค่ะ The World แล้วก็ Knight of Pentacles สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นมากๆในเดือนนี้คือ เราถาม <laughs> ถ้ากล้าเราถาม เรา สงสัยอยากรู้เราก็ถามเราอยากทำให้เราก็ทำเราอยากรู้คำตอบจากเขาเราต้องตั้งคำถามออกมาเป็นกิจลักษณะจริงๆอะค่ะ แล้วเราจะได้คำตอบแล้วเราจะได้รู้ว่าเราจะเอายังไงกับในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนเนี้ย ตอนนี้มันถูกแยกออกเป็น2ประเด็นอย่างเห็นได้ชัดนั่นก็คือเรายังมีสิทธิ์ที่จะได้รับสิ่งที่ดีหรือผลตอบแทนที่เหมาะสมจากคนที่เราคิดถึงอยู่อย่างแน่นอนเมื่อที่เราถามเมื่อที่เรา ขอความชัดเจนจากเขา แต่ในขณะเดียวกันเมื่อไหร่ที่ The World ขึ้นนะคะ มันคือการปิดหน้าฉากและการเปิดหน้าฉากใหม่ได้เช่นเดียวกัน เราอาจจะได้รับความชัดเจนจากคนที่เราคิดถึงอยู่ในอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ นั่นก็คือ เป็นเพื่อน เป็นคนที่สังสรรค์ด้วยกันแล้วมีความสุข เป็นคนที่คุยกันแล้วรู้สึกดี แต่ตัวเขาเองอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจสร้างให้มันเป็นความสัมพันธ์ทางด้านความรัก แล้วเราจะได้รู้ว่าเราจะไม่ไปต่อกับคนเดิมๆ แล้วมันจะมีคนใหม่ที่เหมาะสมกว่า คนที่เขาพร้อมที่จะมอบความมั่นคง เขาพร้อมที่จะมอบพันธสัญญา อย่างเช่น เป็นแฟนกันนะ เป็นคนคุยกันนะ ให้กับเราได้มากกว่า เข้ามาในอนาคตก็ได้ แต่ตอนนี้มันเป็นรอยแยกเหมือนเล่าเรื่องมาแล้วตอนนี้มันเป็นจุดแยกของผู้ชมฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาแล้วจริงๆว่า มันจะเป็นคนเดิมที่เราคิดถึงอยู่ หรือมันจะเป็นคนใหม่ที่เราควรจะเปิดใจให้ เดี๋ยวจะลองดู tarot เพิ่มให้นิดนึงละกันค่ะว่า มันจะพอรวมกันเป็นเรื่องเดียวได้ไหม หรือว่า มันเป็นเรื่องของอนาคตน่ะ ยังไงมันก็ อยู่ที่ตัวเขาด้วยไง เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะรู้ว่าเขาจะตัดสินใจในมุมไหนจริงๆ เราไม่ได้แตะกันเข้าไปอย่าง 100% สิ่งที่เขาบอกมามัน คือแค่ Wheel of Fortune แล้วอะค่ะ นั่นก็คือเวลาจะบอกเราเองว่าถ้าเรากล้าที่จะถาม ถ้าเรากล้าที่จะ หาคำตอบกับคนคนนี้ มันก็ได้คำตอบแหละ แต่เรารับได้ไหมในคำตอบที่เรากำลังจะได้ หรือเราอยากจะอึดอัดตัวเราเอง แล้วก็เหนื่อยกับตัวเราเองแบบนี้ไปเรื่อยๆว่าทำไมรู้สึกเหมือนกับฉันเป็นคนแบกรับความสุข หรือเป็นคนพยายาม สร้างให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความสุขอยู่ ด้วยตัวฉันเองคนเดียวเลยวะ ประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือถ้าเราเป็นพลังงานอีก ฝั่งหนึ่ง เราได้มาเจอกับคลิปนี้ คนที่เรากำลังคิดถึงอยู่ เขาอาจจะคิดในมุมนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ลองสังเกตตัวเราเองดูว่าเราถือพลังงานผู้หญิงหรือผู้ชายมากกว่ากันประมาณนี้ค่ะ พลังงานผู้หญิงมากกว่า เป็นในมุมไหนได้บ้าง ก็เป็นในมุมนี้ค่ะ ยอมสู้เอง ยอมเหนื่อยเอง ไม่กล้าถามก็ยอมอดทนเอง แต่พลังงานฝั่งผู้ชายคือรู้สึกอะไรก็พยายามทำในมุมที่รู้สึกออกมาแหละ บอกชอบก็บอกชอบ อยากแสดงออกแบบนี้ก็แปลว่ารู้สึกแบบนี้ แต่พลังงานฝั่งผู้หญิงมักจะคิดวิเคราะห์จากการกระทำของพลังงานฝั่งผู้ชายมากกว่าเท่านั้นเอง ต่อมา Wisdom of the Oracle ค่ะ แต่เอาเข้าจริง ก็แอบเห็นโอกาสของ การ ตกลงปลงใจกัน หรือการแบบมีแฟนเลยอะมีการเซ็นสัญญา แลกเปลี่ยนของขวัญกันเลยอะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ได้ แต่ทีเนี้ย ป่านแค่มองไม่ออกว่า เป็นคนเก่าหรือเป็นคนใหม่ เพราะว่า Knight of Pentacles อะมันเป็นใครก็ได้ที่จะวิ่งเข้ามา แล้วก็ มาทำการกระทำเมื่อกี้กับเรา ลองแยกได้ในวิธีไหนได้บ้าง ป่านว่ามันเริ่มจากการที่ ให้โอกาสตัวเองถามคนที่เราคิดถึงอยู่ก่อนว่าจะเอาไง <laughs> เมื่อไหร่ที่เราถาม เมื่อไหร่ที่เราได้คำตอบ มันถึงจะเดินมาถึงทางแยกไง ว่ามันจะเป็นคนเก่าหรือเป็นคนใหม่ แต่เราต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองนะ กล้าที่จะพูด กล้าที่จะแสดงออก ไม่งั้นเราจะ อึดอัดกับตัวเรามากเกินไปอะค่ะ ไม่งั้นเราจะค้างคาอยู่กับตัวเราไม่จบไม่สิ้นสักทีหนึ่ง Wisdom of the Oracle ที่ได้ 2 7 หรือ 9 อาจจะเป็นเลขที่เห็นบ่อยๆ เราไม่รู้ว่าต้องคิดอะไรกับเวลาเห็นเลขเหล่านี้ ขอให้คิดถึงไพ่ใบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นเรื่องของการ exchanging gift ค่ะ เป็นเรื่องของการที่ให้รู้ว่าภายในเดือนนี้มันมีโอกาสของการตกลงปลงใจมาคบกัน แลกเปลี่ยนของขวัญ แลกเปลี่ยนความรู้สึกซึ่งกันและกัน กับใครบางคนจริงๆ แต่เป็นใครที่ อยู่ตรงทางแยกและแบบที่ป่านบอกจริงๆเหมือนกันว่าจะเป็นคนเก่าหรือจะเป็นคนใหม่ก็ไม่รู้แหละ ต้องให้โอกาสตัวเราเองได้เหมือน ดำเนินเนื้อเรื่องที่มันเป็นเนื้อเรื่องที่เหมือนกันก่อนอะแล้วมันค่อยไปเป็น choice A หรือมันเป็น choice B ในอนาคตข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ว่าจะเป็น choice A หรือ choice B อะมันจบด้วยความที่ happy ทั้งสองอย่างไหมอะเราก็ได้เจอกับความสัมพันธ์ที่ดี เราได้เจอกับคนที่มั่นคงกับเราแน่ๆ อย่ายึดติดอยู่กับว่าอุ้ยถ้ามันไม่ได้คนนั้น คนใหม่มันต้องไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้ามันไม่เป็นคนนี้ฉันจะพลาด ฉันจะเสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่า มันจะออกมาเป็นในมุมไหนอ่ะ มันคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเราเสมอจริงๆอ่ะ เพียงแค่ว่าเราไม่เคยมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเราเท่านั้นเอง ค่อนข้างคม <laughs> ค่อนข้างรู้สึกว่า สิ่งที่เราซะส่วนมากมักจะขาดกันนั่นก็คือการมองจี้ไปที่สถานการณ์ที่เราอยู่แล้วบอกว่าอุ๊ยมันไม่ดีอ่ะ อุ๊ยมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ แต่เราลืมบอกว่ามันมีมุมที่ดีแล้วมันมุมที่เราพอดีกับมันได้อ่ะ แต่เราเหมือนกบที่เลือกนายที่อยากให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น แล้วสุดท้ายมันกลายเป็นนายที่กินตัวเราเอง หรือมันกลายเป็นความต้องการที่ มันสร้างความทุกข์ให้กับตัวเราเองซะมากกว่านะ ใช้ Romance Angel ค่ะ ก่อนที่จะปิดที่ด้วย Lover Oracle ตามสไตล์จ้า หลายๆคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่าเราจะคัดแยกออกได้ยังไงว่าคนไหนคือคนที่ควรจะปล่อยออกไป ถ้าในกรณีที่เรามีหลายๆคนอยู่ในพลังงานเราแล้วเราคิดถึงเขาหลายๆคนพร้อมกันเนาะ นั่นเป็นเรื่องราวของการ pay attention to the red flag ค่ะ The signs are cautioning you มันมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่บอกให้เรารู้อยู่ว่าใครบางคนที่เราคิดถึงอยู่อาจจะไม่ใช่ตัวจริง อาจจะเป็นคนที่มาป่วนอารมณ์ให้เรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าพยายามกับความสัมพันธ์เนี้ย แล้วมันไม่เดินหน้าไปข้างไหนเลย อยู่จริงๆก็ได้ สัญญาณประมาณไหนได้บ้าง อย่างเช่นที่ป่านบอกเลยว่า เรารู้สึกว่าเขาดูมีความสุขกับกลุ่มเพื่อน มากกว่า อยากจะใช้เวลากับเรา เรามีความสุขส่วนตัวกับเรา เขาดูปล่อยให้เรารอคอยคำตอบจากเขา รอคอยการกระทำอะไรบางอย่างจากเขา โดยที่หาคำตอบไม่ได้เลยว่าเราจะได้รับสิ่งที่เรารอคอยกลับคืนในระยะเวลาไหน หรือบางทีเขาทำให้เราเห็นเลยว่าเราอยู่คนละโลกกับเขา อยู่คนละสังคมกับเขา อะไรที่มัน กลิ่นแปลกๆแบบนี้กับใครบางคนแบบนี้ป่านว่าเราถามไปเถอะค่ะ เพราะว่าเราจะเตรียมใจเอาไว้ประมาณหนึ่งแล้วว่า มันก็คือมันเหมือนมันเปิดประตูทิ้งไว้มันก็ต้องปิดประตูก่อนไปเปิดประตูบานใหม่อะอย่าเดินออกไปจากกันโดยที่ค้างคาความรู้สึกเราเลย เพราะมันทำให้เรา ยังแอบนอนแล้วก็แอบคิดถึงเขาได้อะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่เคลียร์ เรารู้สึกว่ามันไม่ clean cut อะ หรือถ้าเรากลัวที่จะ clean cut จบแบบจบๆกับคนคนนี้ มันก็ถึงเวลาสร้างความกล้าแล้วก็บอกกับตัวเองว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ไม่งั้นเราก็ไปเจอคนใหม่ ไม่งั้นเราก็มีรักครั้งใหม่ที่จะไม่ย้อนคิดถึงอีตาคนเนี้ย <laughs> ไม่ได้สักทีหนึ่งอะค่ะ Protect ตัวเองเยอะๆค่ะ อย่าลืมความสุขส่วนตัวของเรา อย่าลืมว่าใจเราเป็นสิ่งที่สำคัญ สูงกว่าใจของเขาเยอะมาก อย่าลืมว่าอยากพูดอะไรต้องได้พูด เราอยากให้เขารู้อะไรเราต้องได้บอกจริงๆ It is important right now to take a step back and spend some time alone instead of placing your focus on another. Now is the time to give to yourself. ให้เวลากับตัวเราเองค่ะ ให้เวลา เพื่อให้เรารู้ว่าเราทำ อะไรมากมายเพื่อเขา แล้วมันคือการที่เราพยายามเหมือนแบบ แบกเขาไปเรื่อยๆให้ถึงเส้นชัยอะเราเหนื่อยนะ เราเหนื่อยจริงๆ เรามีความสุขแบบฉาบฉวยนะ เพราะว่ามันคือความสุขเฉพาะเวลาที่เขามาเคาะประตูบ้านเรา เราก็ให้เวลาเราอะแต่เหมือนเรานั่งรออยู่ในบ้านคนเดียวเหงาๆอยู่คนเดียว ทั้งวันอะเราแค่หนึ่งครั้งที่เขาทักมาเท่านั้นต่อวันหรืออะไรก็ตามทีอะยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆ มันทำให้เราวอแวร์แล้วมันทำให้เรากังวลใจจริงๆหรือมันทำให้เราเหนื่อยจริงๆในทุกๆครั้งที่เราเป็นคนเริ่มทักเขาไปก่อนแล้วก็รอเขาตอบกลับซึ่งเขาอาจจะตอบหรือเขาจะไม่ตอบก็ได้อันนี้เป็นมุมที่อยากจะให้โฟกัสมากๆในเดือนนี้ค่ะว่า ถามซะ จะได้รู้ว่าเราจะไปยังไงต่อถามซะจะได้รู้ว่าเราควรจะไปมุ่งให้ความสำคัญ กับคนที่เห็นความสำคัญของเราดีกว่าใครสักคนหนึ่งที่ไม่ชัดเจนกับเราอยู่หรือเปล่าเป็นกำลังใจให้จริงๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกับป่านได้เลยค่ะแล้วก็ เป็นเดือนที่มีโอกาสได้กลับมาทำงานเพิ่มมากขึ้นแล้วค่ะฝากติดตามไลฟ์ ในเวลาที่มีไลฟ์อะไรประมาณนี้ได้เลยค่ะไว้เจอกันในคลิปอื่นๆหรือในไลฟ์ค่ะบ๊ายบาย